สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ในรายการเล่าให้ฟังครูแว่นTechnofarm อ่า อี พี นี้เราก็จะกลับมาฝั่ง Hydroponics สลับกันไปเรื่อยๆนะครับ เหมือนเดิมวันนี้เราจะมีความรู้อะไรมาบอกเพื่อนๆกันบ้างนะฮะ อ่ะ วันนี้เลยเราเริ่มต้นด้วย growth นี่ growth คือการเจริญเติบโต เราจะมีภาษาอังกฤษภาษาไทยนะครับใส่เข้ามา การเจริญเติบโตคืออะไร วันก่อนเราปลูกพืชไปแล้วใช่ไหม เราเริ่มต้นกับไฮโดรโปนิกแล้วเอาเม็ดยัดเข้าไปในฟองน้ำแล้วก็ฉีดน้ำนะครับ ระยะเวลาก็ผ่านมาเป็นอาทิตย์ มันก็เริ่มโตงอกออกมาละ งอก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 ออกมาละ ทีนี้พอมันเริ่มต้นจาก จาก จากยังไม่เกิดเลย ไปเคาะโลงเดคูล่า เดคูล่าลุกขึ้นมาละ ฟึบ มันเริ่มจะเข้าอนุบาลได้ละนะครับ มันโตขึ้นมาละ ทีนี้ตอนนี้เราเตรียมเอามันเข้าอนุบาลหนึ่งแล้วครับ อ่า พอมันโตขึ้นมาปุ๊บ แต่ละต้นในการปลูกครั้งแรกเนี่ย สมมุติว่าเราโปรยไปสิบ ปุ่มเข้าไป สิบเม็ด เม็ดอะไรก็ได้ ต้นอะไรก็ได้ มันจะโตมาไม่ ไม่พร้อมกัน โอเคไหม บางต้นงอกเร็วมั่ง บางต้นงอกช้าสุดมั่ง บางต้นงอกช้าสุด ต้นใหญ่สุด อะไรอย่างเงี้ย มันคือพืชอ่ะ เจริญเติบโตเหมือนกัน เหมือนลูกหมาออกมา ออกมาตัวแรกตัวหนึ่งตัวสอง มันลืมตาไม่พร้อมกันนะ เออ แล้วบางตัวสีมันก็ไม่เหมือนกันด้วย เห็นไหม มันก็เป็นอย่างนั้นนะครับ หลักการมันก็คือมันเป็นเรื่องของธรรมชาติอ่ะ มันก็ออกของมันมาอย่างเงี้ย ปัญหาต่อมาของผมก็คือ พอมันออกมาแล้วเนี่ย เรา เราจะเลือกมันไปอนุบาลหนึ่งยังไง เออ เราเริ่มจากอนุบาล เริ่มจากอยู่ที่บ้านก่อนนะ ผมก็ดูลักษณะของมัน แต่ละคนเลือกไม่เหมือนกันนะ มันไม่มีถูกไม่มีผิด วิธีการของผมเนี่ย ต้องศึกษาก่อนว่า หลักการที่ผมอธิบายให้ฟังเนี่ย ไม่ได้บอกว่าอันไหนดีที่สุดนะ เพราะผมบอกไม่ได้ ผมมาแค่อธิบายฟังว่าวิธีการนี้ได้ผลลัพธ์แบบนี้ วิธีการนี้ได้ผลลัพธ์แบบนี้นะครับ เช่น ถ้าคุณจะไปซื้อมะพร้าวอ่ะ ในสวนออกมาขายอ่ะ คุณว่ารถอะไรดีที่สุดอ่ะ อ่ะ ถ้าเป็นรถกระบะก็ขนได้ไม่เยอะ เออ แต่มันเป็นแนวแนวบรรทุกเว้ย รถกระบะอะไรเงี้ย เอารถกระบะเข้าไป รถกระบะก็จะดีกว่ารถเก๋ง เอารถเก๋งเข้าไปไหม สวน สวนมะพร้าวได้ไหม วิ่งเข้าไปก็ยาก ขนก็น้อย รถก็แพง เออ รถเก๋งไม่ใช่คำตอบ ถ้าเราตั้งโจทย์จาก เราจะเอามะพร้าว อะไรอย่างเงี้ย วิธีการคิดผมอย่างนี้นะ หรือถ้าเราจะเทียบว่า เฮ้ย การทรงตัว สมมุติเราจะวิ่ง เราจะขับรถจากกรุงเทพไปเชียงใหม่ เราจะขับรถกระบะ หรือเราจะขับรถเก๋งไปดี อ่า สมมุติถนนเรียบนะ ในเมืองไทยก็แบบนึง สมมติถนนเรียบถนนเรียบเหมือนเหมือนที่เยอรมันเลยเรียบเลยหรือถนนที่เขาแข่งเอ่อ เอ่อแข่งรถเลย รถเก๋งกินขาดถูกไหม รถเก๋งดีกว่าดิถ้าถ้าตั้งถ้าตั้งโจทย์แบบนี้โอเคไหมผมพยายามอธิบายให้มันเป็นแบบนี้นะครับก็เลยมีการทดลองหลายๆอย่างตั้งมาจากวัตถุประสงค์ต่างๆแล้วก็ข้อจำกัดต่างๆในในแต่ละงานเออมันก็จะเป็นประมาณเนี้ยก็ใครอยากใครสนใจฟังก็ฟังไปลื่นๆนะครับแล้วคุณไปตัดสินใจเอาเองคุณชอบแบบไหน ผมแค่ เอามาเล่าให้ฟังตามชื่อรายการนะเล่าให้ฟัง เล่าให้ฟังกับครูแว่นTechnofarm หลักการที่ผมจะดูนะครับ ผมจะดูที่ใบเลี้ยง ใบเลี้ยงคือ พืชมันจะมี อภิธานศัพท์ก่อนเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับพืชใบเลี้ยงเดี่ยว อ่า เปิดวิกิพีเดียมันคืออะไรมันคืออะไรวะ พืชใบเลี้ยงเดี่ยว เป็นชั้นหนึ่งหรือส่วนพืชมีความสำคัญของพืชกลุ่มหนึ่งครอบครองพื้นที่ส่วนใหญ่ของโลกโอ้ยาวๆตระกูลกล้วยไม้ตระกูลใบกล้วยอะไรพวกเนี้ย ต้นหญ้าลักษณะมันจะเป็นปล้องๆใบมันจะแหลมๆ เออนี่พืชใบเลี้ยงเดี่ยว มันทำงานเออไม่รู้ช่างหัวมัน มันมีพืชสองอย่างใบเลี้ยงเดี่ยวกับใบเลี้ยงคู่ดูง่ายๆใบเลี้ยงคู่ก็คืออะไรที่มันไม่ใช่ใบเลี้ยงเดี่ยว พริกอย่างเงี้ยเออมันจะมีใบแบบใบมันจะใบใบมันจะเท่ามืออย่างเงี้ยมันจะมี dimension ไม่ใช่ยาวอย่างเดียวเป็นเปลทใบมันจะอ้วนๆป้อมๆเหมือนเหมือนใบ ใบมะม่วงใบอะไรพวกเนี้ยที่เราเห็นเห็นน่ะเรียกพืชใบเลี้ยงคู่ นะครับอ่ะเอาแค่เอาแค่พอพอรู้เป็นสังเขปเนาะผมไม่ใช่นักพืชวิทยาแต่ผมเป็นนักทดลอง <laughs> นะพืชใบพืชใบเลี้ยงเดี่ยวเอาจากในอินเทอร์เน็ตมานะครับพวกตระกูลข้าวมะพร้าวอย่างเงี้ยกระเทียม ว่านกล้วย อะไรอย่างเงี้ยทำมารักษาคุณสังเกตลักษณะใบไหมคุณดูใบกล้วยเป็นหลักเลย ใบมันจะไม่เหมือนเอ่อใบใบพืชอย่างอื่นอะ ใบมะขามอย่างเงี้ย เอ่อใบบัวบกอย่างเงี้ยพริกอย่างเงี้ยเออมันจะไม่เหมือนลักษณะใบกล้วยมันจะแบบ ยาวเส้นเส้นมันจะยาวเรียงๆกันมีข้อป้องเวลาโตขึ้นมันจะเป็นปล้องๆแต่ถ้าพืชเป็นต้นมันก็เป็นพืชเป็นต้นนี่ที่เราเห็นนะ ชวนชมอะไรเงี้ยเออพืชใบเลี้ยงคู่ โอเคไหมครับสำคัญยังไงอะพี่ส่วนใหญ่ที่ที่เพาะเมล็ดมันจะเป็น พืชล้มลุกนะเป็นพวกตระกูลพริกหรือตระกูลอะไรที่เขาปลูกไว้กินเองอะนะ มันจะ มันจะมีขึ้นมามันจะงอกไปสองใบก่อนผมสังเกตดูมันจะงอกขึ้นเป็นสองใบ สักพักหนึ่งพอมันเริ่มโตมันก็จะแตกออกมาอีกสองใบ นั่นแหละ เลเวลหนึ่งเดี๋ยวเพิ่งมายุ่งกับมันมันแตกใบออกมาสองใบก่อนใบเลี้ยงใบเลี้ยงแตกมาเพื่อรับแดดเพื่อเลี้ยงมันชื่อก็บอกเลยใบเลี้ยง เออ รับแดดให้มันมากินแดดก่อนสักพักพอมันเริ่มโตมันก็แตกออกมาอีกสองใบนั่นแหละเริ่มจะได้แล้วผมก็จะเด็ดไอ้พวกนั้นมาก่อนเฮ้ยพอมันเริ่มแตกเอาแล้วว่ามึงอนุบาลหนึ่งละ หยิบมันออกมาส่วนหนึ่งเราจะได้มาสักประมาณสักสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพื่อมาทำอะไรเพื่อมาเข้าอนุบาล อนุบาลหนึ่ง โอเคไหมอันนี้มันออกมาจากบ้านแล้วเฮ้ยมึงโตแล้วเข้าโรงเรียนไปอ่าเดี๋ยวเตรียมเข้าอนุบาลหนึ่ง นะครับเดี๋ยวเราจะพามันไปเข้ายังไงในแบบไฮโดรโปนิกก็ ติดตามช่วงทดลองนะฮะ อันต่อมาก็คือวันนี้เราก็จะมีการย้ายย้ายกระถางนะครับเราจะเอาพืชที่เราปลูกเอาไว้มาทำการย้ายกระถางแล้วเราจะย้ายกระถางทำไมอะพี่ อ่าย้ายกระถางเนี่ย สมมุติว่าไอ้นี่ไอ้ต้นเนี้ยผมไปเก็บมามันเป็นตำลึงนี่แหละ เออไอ้นี่มันเป็นพืชสอบเทียบมาแล้วกันผมเขาเรียกว่าอะไรตัดหยิบมันขึ้นมาจากพื้นเออไปขุดมาเออมันสอบเทียบเข้ามา มันเตรียมเข้ามมันเตรียมเข้ามหนึ่งละ ปุ๊บพอตักขึ้นมาผมก็ใส่กระถางเอาไว้ นะครับอันหนึ่งแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันนะแล้วเดี๋ยวผมก็เอามันมาขยายวัตถุประสงค์ในการที่เราจะขยายมัน เพื่ออะไร นะครับเพื่อเปลี่ยนเพื่อเปลี่ยน เปลี่ยนพัสดุของมันเพื่ออะไร นะครับ เพื่อที่ว่า เวลารากมันออกมาเนี่ยเนี่ยจะเราเอารูปให้ดูเอารูปให้ดูเนี่ยจะมีรากติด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 อยู่อย่างนี้นะครับ รากมันงอกออกมา ทีนี้ปัญหาคือ ถ้าเราลื้อมันออกมาใหม่ โอกาสที่มันจะมันจะหลับลงไปเลยเงียบมาเลยนะโอกาสสูงมากนะครับ ผมเลยเลือกเริ่มต้นด้วยภาชนะที่มีรูพรุนๆเยอะๆเพราะเราปลูกไอโดรากมันออกตรงไหนเราไม่รู้ถูกไหมแต่ให้ให้มันออกไปแล้วกัน ถ้ารากมันออกจนขนาดเราดึงมันขึ้นมาไม่ได้อาจจะทำร้ายรากเราจะไม่ดึงครับ เราจะวางแล้วก็ใส่กลับไปเลยฮะ โอเคไหมเดี๋ยวเราไปดูในใน part part ทดลองแล้วกันนะครับ แล้วก็เรื่องสุดท้ายนะครับวันนี้ก็คือเรื่องของการ drain ไม่ได้เกี่ยวอะไรเลย อะไรวะพี่ drain ท่อระบายน้ำนะครับ อ่าเดี๋ยวเราไปดู part ท้ายฮะทำไมเราต้องมีการ drain น้ำด้วยเราจัดเราจัดอุปกรณ์การปลูกเรายังไงทำไมต้องมีการระบายน้ำอ่ะเดี๋ยวเรา ไปติดตามดูใน part หลังนะครับ part หลังในวันนี้จะยาวหน่อยตอนนี้ก็ไปชมโฆษณาก่อนครับผม อ่า วันนี้เราได้อะไรมา เราได้มีดพับแมกนัมมามีดพับสารพัดประโยชน์นะครับดูผ่อนคลายสมองระหว่างรอดูช่วงท้ายนะครับ มีดแมกนัมแกะกล่องออกมาจะเป็นกล่องโลหะอย่างนี้ส่วนใหญ่ซื้อฝากเพื่อนฝากฝากเพื่อนฝากฝูงครับ ทีนี้ล่ะเมืองไทย เฮ้ยซื้อมีดมาฝากมันเป็นลางไม่ดีเอาไปบาทหนึ่ง แล้วแต่ฮะ ถ้าถามผม มันไม่ต่างจากซื้อหวีให้มึงอะ <laughs> เข้าใจไหม แล้วแต่เจ้าของมีคมหวีก็คมนะทำให้คมก็ได้ แล้วแต่ผมขวางโลกนะ ประมาณนี้ครับแต่ข้อดีของมันคือถ้าคุณไม่ติดถึงอะไรของคุณด้านนี้มันมีที่เปิดขวดด้วยเฮ้ยเพื่อนชอบกินไวน์ไหมของขวัญวันเกิดกูซื้อฝากมึงว่ะอ่า ปั๊บ มันมีมีดเล็กๆตรงปลายนะครับ แล้วตรงปลายมันเป็นที่ที่เปิดขวดนะ มันมีเครื่องมือคล้ายๆกับอีกยี่ห้อหนึ่งค่ายสีแดงที่ร้านเราก็มีขายนะ เออปุ๊บ ตรงนี้เป็นไขควงปากแบนครับ อีกอันก็เป็นที่เปิดขวดเหมือนกันนะจะกินเบียร์กินอะไร ก็ว่ากันไปครับเผื่อสนใจ อันนี้เป็นใบมีดครับ ใบมีดจะผลิตจากสแตนเลส สี่สี่ศูนย์ นะครับ ก็คือเป็นสแตนเลสอะกลุ่มสแตนเลสไม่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 ขึ้นสนิม เพราะมีการแปรรูปมาแล้วนะครับ จากเหล็กเติมโครเมียมเข้าไป จะเติมเข้าไปเท่าไหร่ สิบสาม สิบสี่ ให้มันเกิน สิบสองเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป มันจะเป็นสแตนเลสครับ ส่วนสารอื่นเราก็เติมเข้าไปแล้วแต่ นะฮะ สแตนเลสก็คือมันไม่ขึ้นสนิมนะครับ แล้วก็มีความแข็งก็ระดับหนึ่ง ใช้งานได้ดี ลับง่ายเล็กๆ ใช้งานปอกแอปเปิล มีดใหญ่ไม่คม ปรับมาเป็นมีดเล็กก็ได้ อืม ระหว่างที่เรายังมัน เราไม่ได้เอามันไปลับอะไรเงี้ยนะครับ เวลาการใช้งาน แต่ของที่ซื้อไปจากมาตรฐานโรงงานโคคม นะครับ ปั๊บชิ้นสุดท้ายเขาเรียก plier เอาไปใช้งานสารพัดประโยชน์ เอาไว้เจาะ เจาะหนังอย่างเงี้ย อยากจะเจาะรูเข็มขัด อ่า อะไรเงี้ย อยากจะขยายรู เราเอาอันนี้ไปใช้งานได้นะครับ ราคาไม่แพง แปดร้อยห้าสิบ บาท ในร้านรู้สึกจะเหลืออยู่แค่สองชิ้นมั้ง เอางี้ดีกว่า แปดร้อยห้าสิบ บาท ผมส่งให้ฟรี อี เอ็ม เอส เลยนะครับ แต่ซื้อเข้ามาใน YouTube นะ เท่านั้นเองครับ คอมเมนต์มา เดี๋ยวเราส่งไปเอาถึงหน้าบ้านเลย บอกเมียเลยแมนๆเลย หนึ่งร้อยห้าสิบ แก้ไม่ได้ <laughs> บอกเต็มไม่ได้ เดี๋ยวซวย ได้ฮะ ผมมีบริการแก้ เดี๋ยวแก้ไปหนึ่งร้อยห้าสิบให้ได้ ไม่มีปัญหา แมนๆบอกไปเลย ที่รักฉันซื้อมีดมาหนึ่งร้อยห้าสิบ อืม โอเคไหม เออ รับรองเมียไม่รู้หรอก ไม่ทัน เชื่อดิ อ่า สนใจก็ลองซื้อไปเล่นดูฮะ ของเล่นสนุกสนาน ไปกันต่อครับผม อ่า วันนี้ นะครับ เราจะมาเริ่มต้นด้วย การที่เราจะเปลี่ยนกระถางละ การที่เราจะเปลี่ยนกระถาง อันดับแรกนี่หยิบมาก่อนเลย พวก ต้นตำลึงที่ผมไปขุดขึ้นมา อ่า อันนี้สอบเทียบเข้ามหนึ่งมา อ่า เรียบร้อยฮะ ขุดเข้ามาเนี่ยมันก็จะมีใบมีต้นแล้วมีรากอยู่ระดับหนึ่ง ซึ่งเราต้องเลี้ยงดูมันสักพักหนึ่งก่อนให้มันฟื้นก่อนให้พอมันย้ายโรงเรียนมาให้ ให้มัน ให้มันคุ้นๆกับที่โรงเรียนก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวมันกลัวตกใจตายใช่ไหม แล้วก็ค่อยๆเลี้ยงฮะ นะครับ เลี้ยงอยู่ในแก้วน้ำนะครับ เอาน้ำใส่ระบบ D ดี ดับเบิลยู ซี เอาน้ำใส่ เอาอันนี้เสียบลงไป เสียบลงไปง่ายๆเลย ไม่ต้องมีอะไรเลยนะครับ เสียบลงไปง่ายๆ ข้อดีของการเอาใช้กระถางสองใบคืออะไรนะครับ กลับมาเรื่องเดรน กลับมาเรื่องเดรน ไอช่อง ช่องว่างระหว่างกระถางสองใบเนี่ย สมมุติว่าเราเติมน้ำเข้าไปตูม น้ำมันจะไม่ท่วมพืชฮะ น้ำมันจะถูกเดรนออกในตำแหน่งที่ ที่อันนี้มัน เทียบกันพอดี ทับกันพอดีฮะ ทำให้น้ำไม่ท่วมพืช ทำให้พืชไม่เปื่อยตาย มีพื้นที่ชื้นอยู่ ระดับหนึ่ง ตรงนี้เราก็ต้องมาแอดจัสเอาว่าเราจะให้มันสูงต่ำขนาดไหนนะครับ แต่เบื้องต้นเสียบไปก่อน ถ้าเกิดฝนมันตกอะไรมาผมไม่ได้เฝ้ามันตลอดน้ำไม่ได้รั่วไปด้านข้างนี่คือข้อดีของการใช้กระถางสองใบครับ นะเดี๋ยวเราไปดูกระถางใหญ่แล้วมาพูดกันต่อทีนี้เราก็หยิบมันขึ้นมาครับผมจะให้ดูราก นี่คือรากที่มันออกมาจากด้านข้างนะครับ มันมีรากใหญ่ไปด้วยข้างล่างเป็นสีน้ำตาลแล้วมันก็ออกรากด้านข้างเพื่อเดินไปกินสารอาหารรอบๆตัวมันปัญหาของไอ้นี่คืออะไรวันนี้เจอยัง รากที่ออกมันเกาะยึดแน่นอยู่กับวัสดุปลูก อยู่กับกระถางตามรูที่ผมเลือกใช้นะครับกระถางที่ผมเลือกใช้ในมาทำไฮโดรโปนิกก็คือ กระถางกล้วยไม้กล้วยไม้มันรากมันลอยใช่ไหมรากออกไอ้นี่มันก็ออกมาตามรูนี้ทีนี้พอมันออกมาตามรูนี้นะครับ ผมอาจจะไม่อยากจะแกะมันละปล่อยเลยปล่อยเลยทำไงก็ เตรียมวัสดุปลูกเลยครับวัสดุปลูกของผมมีอะไรมั่ง หนึ่ง กระถางสองใบ กระถางใบบนเนี่ยจะมีรูอยู่ข้างล่างเยอะๆนะครับเราเอาแล้วก็มีเพอร์ไลท์อ่าเพอร์ไลท์คือหินภูเขาไฟ เอาเพอร์ไลท์ใส่ลงไปในกระถางครับ เอาเพอร์ไลท์ใส่ลงไปในกระถาง ฟึบใส่จนให้ให้มันเต็มนั่นแหละนะครับเพราะเพอร์ไลท์มันก็เป็นก้อนๆเพอร์ไลท์มันมีขายก้อนเล็กก้อนใหญ่หรือคุณอยากจะบดก็แล้วแต่ผมใช้ประมาณเนี้ยเพิ่มพื้นที่ให้รากมันแทรกไปได้ไปอยู่ที่ไหนก็ได้มันเย็นๆ เย็นๆแล้วมันก็จะอยู่ได้ นะครับ เสร็จแล้วปุ๊บ ผมก็เอาพืชผมวางแล้วเอาตำแหน่งประมาณนี้แหละวะแล้วก็เอาเพอร์ไลท์กบ กบทับไปเลยฮะปล่อยมันอย่างนั้นฮะเดี๋ยวรากมันก็เดินเดินต่อไปเอง พอปล่อยมันกบทับเสร็จปั๊บ ผมก็เอามาเสียบกับกระถางอีกใบหนึ่ง ที่เตรียมเอาไว้ไอ้กระถางใบล่างเนี่ยมันมันเหมือนถังน้ำอ่ะมันไม่รั่วนะเราใส่น้ำเข้าไปตึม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 เข้าไปเติมเข้าไปฮะ เติมน้ำเติมน้ำเข้าไปแล้วก็ไอ้นี่ก็เติมเป็นน้ำปุ๋ยขี้วัวเราเริ่มให้ปุ๋ยแล้วแต่ให้ในปริมาณไม่มาก ปุ๋ยขี้วัวเนี่ย ง่ายๆนะคุณต้องเตรียมตัวนิดนึงในขี้วัวมันยังมีกระบวนการ อยู่ในการย่อยของแบคทีเรียนะครับถ้ามันยังย่อยอยู่มันก็จะร้อนอ่ะ เห็นไหมเวลากินกินกินเข้าไปเยอะๆมันก็จะร้อนแบบเวลาคนเรากินอ่ะมันเลอมันตดกระบวนการเนี่ยท้องมันร้อนอยู่อ่ะลองกินข้าวแล้วเอามือจับท้องมันร้อนไหมมันย่อยอยู่อ่ะ เออแล้วมันก็จะปล่อยก๊าซออกมานะครับ เหมือนกันเพราะฉะนั้นขี้วงขี้วัวอะไรซื้อมาผมใส่ถังเลยฮะเอาน้ำใส่ทิ้งไว้เลยอาทิตย์หนึ่ง เย็นๆก่อนค่อยมาเอาตักน้ำไปใช้มั่งตักเนื้อไปใช้มั่งนะครับ ก็แล้วแต่นะเป็นเทคนิคถ้าเป็นน้ำผมก็ตักน้ำไปนะครับมันก็มีสารอาหารอยู่ อ่า ทีนี้เราก็เทน้ำใส่น้ำเข้าไปในกระถางครับ ในถังแล้วกัน สังเกตไหมว่า ถ้าใช้ถังสองใบมาทาบกัน มันจะมีช่องเดนน้ำออกด้านข้าง เพราะฉะนั้นถ้าน้ำมันถูกเติมเข้าไปเต็มมันจะล้นออกด้านข้างครับมันจะไม่ท่วมพืช นี่คือรูเดนน้ำครับ อ้าวพี่ เจาะไม่ได้เหรอ ได้ อ่านี่คือวิธีเดนน้ำเดนน้ำมันดียังไงดีตรงที่เราสามารถ หยิบไอ้กระถางข้างในออกมา service ข้างนอกได้ออกมาดูรากว่ามันดีไหมรากมันสีขาวไหมหรือมันเป็นสีดำหรือมันมีอะไรไหม แล้วก็ใส่กลับไปหรือเราอยากขยายภาชนะตัวล่างตัวบนได้หมดนะอยากเพิ่มน้ำได้ แต่ข้อเสียของมันคือราคามันสูงคุณต้องซื้อกระถางสองใบ แต่มันก็ไม่ได้แพงมากก็เลยเป็นเป็นสิ่งที่ผมค่อนข้างชอบมากไม่ต้องอะไรมากมาย เจาะกระถางได้ไหมได้ เราจะได้การเดนน้ำอย่างเดียวแต่เราจะเข้า service ข้างล่างข้างในไม่ได้เลยเราจะเปลี่ยนอะไรคือต้องเปลี่ยนกระถางใหม่ โอเคไหมผมเลือกสองกระถางมากกว่าอยากเปลี่ยนข้างในอยากเปลี่ยนกระถางใบนอกผมได้กระถางใบนอกใบใหม่มาหรือมันแตกชำรุดหรืออยากเปลี่ยนกระถางใบนอกให้เป็นมีเดียอย่างอื่นเราก็ย้ายตัวนี้อาจจะไปย้ายตัวนี้ไปใส่ในกระบะ กระบะผสมปูนก็ได้ฮะเรามีกระบะผสมปูนสองร้อยลิตรเราเอาน้ำใส่เราอาจจะ modify ตรงนั้นแล้วเอาตัวนี้ไปเสียบทั้งหมดได้แปดต้นอะไรอย่างเงี้ยก็ดึงออกไปเลยง่ายๆเลยฮะ service ได้โอเคไหม เออนี่คือมองภาพรวมนิดนึงคือเราสามารถแก้ปัญหามันได้ต่อแต่ถ้าคุณอยากปลูกครั้งเดียวจบๆหนุกๆก็กระถางใบเดียวไม่มีปัญหาครับทำได้เหมือนกันเพราะหลักการก็คือพืชกินน้ำอะ เหมือนกันเลย โอเคไหมครับอ่าไม่ได้ยากทีนี้เรากลับมาที่ พืชที่เราปลูกเอาไว้ละเตรียมจะเข้าอนุบาลผมก็จะหยิบ ต้นที่มันมีใบเลี้ยงสี่ใบขึ้นไป ต้นมันก็ยืดออกไปนะที่มันยืดคือมันยืดไปหาแดดนะครับอันนี้เป็นต้นมะเขือต้นมะเขือเทศ อืมพอหยิบเสร็จปั๊บผมก็เห็นขวดบ้านเราที่ผมบอกไง ขวดน้ำเล็กๆตัดหัวฮะคว่ำมันลงเอาฝาออก แค่นั้นนะไอ้ไอ้ข้างๆขอบที่มันไม่เสมอกันก็คือรูเดนน้ำของมันอะเดี๋ยวพอน้ำมันล้นมันออกด้านข้างเองอะนะไม่ต้องซีเรียสครับเอาโฟม เอาโฟมยัดเข้าไปตรงกลางวิธีระวังคือระวังรากมันจะหัก เพราะตอนนี้รากมันทะลุไปถึงข้างล่างแล้ว อย่าไปบีบรากมันอย่าไปกดอย่าไปดันจะจะยัดตรงนี้ใส่เข้าไปเอียงหน่อยก็ได้ครับไม่เป็นไรฮะ เอียงเอียงนิดนึงก็ได้แต่ขอให้มันอยู่อ่ะ เออค่อยๆกดไปใจเย็นๆค่อยๆทำเรื่อยๆอ่าเห็นไหมมันจะมีใบเลี้ยงสี่ใบละเป็นใบใหญ่สองใบเล็กสองกำลังเกิดขึ้นเราก็แยกมันไปอนุบาลครับ พอเราแยกมันไปเสร็จปั๊บสิ่งต่อมาที่ตามมาก็คือ เราจะต้องใส่น้ำเข้าไป ไอการใส่น้ำนี่แหละ เป็นเทคนิคขั้นสูง ยังไงวะพี่ สังเกตไหม มันจะมีคอ คอขวดอยู่ อ่าอันนี้สูตรใครสูตรใครนะสูตรผมคืออ่าถ้าอย่างนี้ใช้ไม่ได้ เพราะอะไร น้ำข้างล่างมันยังไม่มาแตะฟองน้ำข้างบนผมจะเริ่มให้มันแตะกันก่อน ผมก็เติมน้ำเข้าไปอีกนิดนึงฮะเติมเข้าไปให้มัน ตึบขึ้นไปแตะโอเคเพราะใต้นี้มันมีรากอยู่ นะครับแล้วแต่ละบางคนก็จะมีช่องว่างอยู่จะใช้หนึ่งมิลผมเริ่มต้นที่แตะ จะขึ้นไปหน่อยก็ไม่เป็นไรแต่อย่าไปท่วม เออพอใช้สักพักน้ำข้างล่างมันจะลด ลดจากสอง สองวัตถุประสงค์คือหนึ่งมันระเหิดออกไปครับกับสองพืชมันดึงไปกินพอมันดึงดึงดึงไปปุ๊บจะเกิดช่องแยก น้ำข้างล่างจะหายไปเรื่อยๆรากมันก็จะยิ่งยืดลงมาหาน้ำกินข้างล่างนั่นแหละครับผมนั่นคือวิธีการ โกงธรรมชาติ ถูกไหมเฮ้ยน้ำหมดแล้วเว้ยเฮ้ยเฮ้ยยืดแขนให้มันยาวอีกนิดดิเหมือนเหมือนมันอยู่ในคุกอ่ะ เฮ้ยยืดไปทุกเอาชิบหายแล้วน้ำอยู่ตรงนู้นมัน ไอ้ผู้คุมมันดึงน้ำไปไกลๆอ่ะเราก็ต้องยืดแขนเพื่อหยิบน้ำมากินต่อใช่ไหมเออหลักการเป็นอย่างนั้นถ้าพอกินปุ๊บเราสดชื่น เดี๋ยวสักพักเราก็ใส่สารอาหารไปสดชื่นอิ่มด้วยแต่ต้องยืดแขนนะมึงเอาไงมันก็แปลงร่างยืดยืดยืดออกไปสักพักรากเต็มเลยเออ โอเคไหมนี่คืออนุบาลหนึ่ง ของผมนะ อ่าใครสนใจก็ ลองไปทำดูนะครับสนุกสนุก เดี๋ยวต่อไปก็จะมีอนุบาลสองอนุบาลสามไปเรื่อยๆอ่ะเราได้หลักการหลักคิดของผมแล้ววันนี้ก็แค่นี้ก่อนแล้วกันครับขอบคุณมากครับ